สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อครับผม ช่องจารย์หลอดพาลุยครับผมต้องหาอยากหากินตามฤดูกาลครับผม ช่วงนี้ก็ว่างครับ ไข่มดแดงก็ หมดแล้วครับไข่มดแดงก็ได้เป็นเป่งหมดแล้ว ผักหวานก็ยอดแก่หมดแล้วครับ มีแต่หาอยากแนวกินแนวใหม่ครับผมวันนี้ว่างๆก็ มาจอบยิงปลาคือเก่าครับผมท่านผู้ชมมาครับ ปืนผาไม้ตาลคู่ใจครับผม ผมก็ หาอยากหากินตามฤดูกาลเด้อครับท่านผู้ชมเลย มีหยังก็หาไปสั่นละครับ ช่องผม ว่างๆก็ยิงปลาครับคือ ไอ้ผมมักเป็นชีวิตจิตใจก็ ตกปลาครับยิงปลาครับ เวลาว่างๆครับผม ตีปลา ยิงปลาไปสั่นละครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มายิงปลาครับผม จังไดก็ รอลุ้นรอชมมึงเด้อว่าสิโศกสิมานบ่ครับมื้อนี้ ลุยกันเลยครับ โอ้ย บ่ถืออีก ไกลๆนั่นก็ยิงบ่ถือปลานิลครับผมท่านผู้ชม มาถึงครับท่านผู้ชม ปลาชะโดครับผม น้ำขุ่นยิ่งยากครับผมท่านผู้ชม แนมบ่เห็นตัวครับผม เอาไหมครับเอาไหมครับผม โอ้ยชะโดอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม ยิงบ่ถือครับเบิ่ง คุณบักใหญ่เลย ยิ่งยากครับผมท่านผู้ชมเอ้ยน้ำขุ่น โอ้ยครับ รอลุ้นตัวใหม่ครับผมท่านผู้ชม ปลาชะโดครับผมท่านผู้ชม ขึ้นเหนือน้ำครับ ดูลึกเถอะ ยิงถือ ก็บ่ถือแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ลึกกระโดด ตัวใหญ่เติบครับผมท่านผู้ชม นั่ง เปลี่ยนหมองไปเรื่อยซับไปซับมาเรื่อยครับผมท่านผู้ชมเอ้ย บ่ถืออีกแล้วครับผมรุ่นตัวใหม่ครับ บ่ถือนะครับผมท่านผู้ชมเอ้ย เป็นยังอ๋อมือยิงยังบ่ถือ คอครับผมยิงบ่ถือครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชมเลย โอ้ยขอกับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ถือแล้วครับปลาชะโดครับ ผม ใส่สวยครับผมท่านผู้ชม ครับ นี่ขอบคุณครับผมท่านผู้ชม ยาเนี่ย นี่ขอกว่าถือครับโอ้ยขอกตัวใหญ่ครับ นี่ว่าถือครับ นี่ ดูปอกปลอบใจครับผม ท่านผู้ชม ครับ โอ้ยครับ สุดยอดเลยครับ รุ่นต่อไปครับผม แต้มเดียวครับผมท่านผู้ชมเลย รางวัลปลอบใจครับผม พ่อได้ตุ่มครับผม ท่านผู้ชม เกือบโลนี่แหละครับ ชะโดปอกครับ ผาดร้ายครับผมมือนี้ ซึ่งปลาคอปลาชะโดครับโอ้ยผาดร้ายครับ มาเสียดายแห้งคือขอบชะโดใหญ่ครับโอ้ย ยิ่ง ใจห่อนโพดครับท่านผู้ชม ปลายังไม่ทันได้ขึ้นจากน้ำยิ่งก่อน บ่ถือครับผม อันนี้ก็ได้รางวัลปลอบใจครับ แต้มเดียวครับผม บ่เหี่ยวก็ถือว่าดีแล้วครับมื้อนี้ ผาดร้ายเป็นร้ายเลยครับมื้อนี้ ฝีมือตก บ่ค่อย ได้มาบ่ค่อยได้ยิงจักเทื่อครับ หาเฮ็ดแง่ไข่หมดครับ ช่วงวันยานี่ครับ แต้มเดียวครับผม ที่ได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ